พี่หลุยครับ ถ้ามีประกันสุขภาพอยู่แล้ว เราจะมีประกันโรคร้ายแรงไปทำไมครับ
โอเคครับ จริงๆแล้วประกันสุขภาพเนี่ยมันแบ่งเป็น2ตระกูลหลักๆเนาะอันนี้แบ่งเอง คือตระกูลที่จ่ายเข้าโรงพยาบาลกับตระกูลที่จ่ายเข้าเรา ใช่ไหมครับตระกูลที่จ่ายเข้าโรงพยาบาลคืออะไรก็ประกันแบบเหมาจ่าย5ล้าน10ล้าน20ล้านใช่ไหมครับบิลออกมาเท่าไหร่อะไรที่ประกันตัวนี้คุ้มครองก็จ่ายเข้าโรงพยาบาลแต่มันมีอีกตระกูลหนึ่งที่จ่ายเข้าตัวเราเนาะ
อืม
ประกันโรคร้ายแรงเป็นหนึ่งในตระกูลนั้นแล้วทำไมประกันต้องจ่ายเข้าตัวเราหรือผู้เอาประกันด้วย
เพราะว่าค่าใช้จ่ายบางทีมันเกิดนอกโรงพยาบาลไหม
ใช่แนวคิดมันมีอยู่ว่าเวลาเราเป็นโรคร้ายแรงใช่ไหมครับ ในฝั่งรายได้เรามีความสามารถในการหารายได้เหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนเดิม
ใช่ไหมอาจจะหายไปทั้งหมดหรือหายไปบางส่วนใช่ไหมครับในฝั่งรายจ่ายมากขึ้นหรือน้อยลงเวลาเราเป็นโรคร้ายแรง
มากขึ้นสุดๆ
จริงไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ประกันตระกูลที่จ่ายเข้าเราแบบโรคร้ายแรงเนี่ยคือการจ่ายออกมาเป็นเงินก้อนเพื่อมา cover ส่วนของรายได้ที่ลดลงและรายจ่ายที่มากขึ้นรายจ่ายที่มากขึ้นเนี่ยจริงๆมันมีทั้งรายจ่ายทั้งในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาลนะเพราะไอ้ประกันแบบเหมาจ่ายเนี่ยเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าครอบคลุมทั้งหมดหรือเปล่า
อืม
อาจจะมียาบางตัวที่ไม่ครอบคลุมก็ได้ประกันรุ่นเก่าๆถ้าเป็นมะเร็งก็ไม่มียามุ่งเป้าหรือ targeted therapy พวกนี้จริงไหมครับหรือแม้แต่คนที่ไม่ได้มีประกันเหมาจ่ายแต่รับราชการเนาะมีสิทธิราชการ
อืม
แน่นอนว่ายาบางตัวเนี่ยที่มันแพงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในบัญชีที่สามารถเบิกจ่ายได้
อืม
หมายความว่าถ้าเรามีเงินก้อนจากประกันโรคร้ายแรงเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาใช้เพื่อโจทย์นั้นได้ถูกต้องไหมครับ
อืม หรือรวมถึงทางเลือกแบบการรักษาแบบทางเลือกด้วยใช่ไหม
ประเด็นดีเพราะถ้ามันเป็นการรักษาแบบทางเลือกเนี่ยมันไม่ใช่การรักษาแบบการแพทย์มาตรฐานเนี่ยประกัน สุขภาพทั่วไปมันก็จะไม่ครอบคลุมหรอก
อืม
จริงไหมครับแล้วรายจ่ายนอกโรงพยาบาลล่ะ ถ้าคุณเป็นโรคร้ายแรงสมมุติมะเร็ง คุณต้องมีอาหารเสริมไหม
ต้องมี
ใช่ไหมหรือในกรณีอย่างทุพพลภาพคุณต้องปรับปรุงบ้านของตัวเองให้เหมาะสมกับสภาวะทุพพลภาพที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ใช่
คำถามคือแล้วเอาเงินที่ไหนจริงไหมครับ
อืม
ซึ่งประกันโรคร้ายแรงที่ออกมาเป็นเงินก้อนเนี่ยมันก็สามารถไปช่วยในโจทย์พวกนั้นได้และที่สำคัญที่สุด รายจ่ายของเราที่มันมีเป็นปกติอยู่แล้วอะ ข้าวต้องกิน บ้านต้องเช่าหรือต้องผ่อนลูกต้องเรียนหนังสือไหมค่าน้ำค่าไฟทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมในขณะที่ความสามารถในการหารายได้เราไม่เหมือนเดิมแล้วจริงไหมครับแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนเพราะฉะนั้นประกันโรคร้ายแรงมันก็มาตอบโจทย์พวกนี้นี่แหละหรือถึงที่สุดแล้วอ่ะมันออกมาเป็นเงินก้อนอ่ะบางคนทำประกันโรคร้ายแรงไว้2ล้าน3ล้านอ่ะบางทีเรามีความสามารถในการหารายได้เยอะมากเลยปีนึงเป็นล้านเลยนะแต่มันเก็บไม่อยู่อ่ะอยู่ดีมีเงินมาให้2ล้าน3ล้านอ่ะโอเคส่วนหนึ่งอาจจะเอาไปช่วยค่ารักษาพยาบาลส่วนหนึ่งจะเป็นค่าใช้จ่าย แต่ส่วนหนึ่งมันคุณอาจจะเอาไปทำอะไรที่คุณอยากทำแต่คุณไม่เคยทำก็ได้
เที่ยวรอบโลก
ถูกต้องจริงไหมครับอาจจะกันงบไว้เลยว่าถึงที่สุดแล้วถ้าตัวเราดีขึ้นนะจากการรักษาแล้วเราเที่ยวไหวอ่ะเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำอ่ะเพราะอันนั้นมันคือเงินของเราแล้วเนี่ยบริษัทประกันไม่ได้บอกนี่ว่าจ่ายมาให้คุณล้าน2ล้าน3ล้านแล้วคุณจะต้องเอาเงินนี้ไปทำอะไรอ่ะอันนี้มันคือเงินของคุณอ่ะ มันเป็น emergency fund ที่มันระเบิดออกมาในวันที่ถึงแม้เราจะโชคร้ายเป็นโรคร้ายแรงแต่มันก็มาช่วยบรรเทาผลกระทบจากสิ่งนั้น จริงๆพูดมาตั้งนานยังไม่ได้สาธยายเลยว่าโรคร้ายแรงมันมีอะไรบ้างถูกต้องไหมครับ
ใช่
โอเคงั้นก็เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูเลยก็ยกตัวอย่างเนาะโรคร้ายแรงแน่นอนมะเร็งและเนื้องอกซึ่งฮิตที่สุดใช่ไหมครับกลุ่มโรคหัวใจระบบการหายใจนะครับและระบบการไหลเวียนของโลหิตอย่างเช่นกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันโรคกล้ามเนื้อหัวใจการผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจกลุ่มที่3โรคหลอดเลือดสมองระบบประสาทและกล้ามเนื้ออันนี้ก็ได้ยินกันอยู่บ่อยมากๆเนาะเช่นโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันนะครับโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองที่ต้องรักษาโดยการผ่าตัดภาวะโคม่าหรือแม้แต่ โรคสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์ กลุ่มที่4กลุ่มโรคอวัยวะและระบบการทำงานที่สำคัญของร่างกายเนาะตับวายไตวายเรื้อรังโรคลำไส้อักเสบเป็นแผลรุนแรงและก็กลุ่มที่5นะครับกลุ่มโรคภาวะติดเชื้อการบาดเจ็บร้ายแรงและภาวะทุพพลภาพ คือถ้าเราลองมองดูในโบรชัวร์ที่มาให้ดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันครอบคลุมหลายโรคมากๆแล้วถึงที่สุดแล้วชีวิตหนึ่งอ่ะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นสิ่งเหล่านี้ ไม่มากก็น้อยอยู่แล้ว
เออจริงพี่หลุยเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยคนรุ่นออมเนาะอายุน้อยๆอะเป็นมะเร็งกันเพียบเลยอะออมว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนไปในยุคสมัยเนี่ยเรามี PM 2.5 เราพบเจอกับโควิดที่ส่งผลระยะยาวต่อปอดที่ยังไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้ผลกระทบระยะยาวนั้นมันจะมีอะไรบ้างหรือมันจะกลายไปเป็นอะไรบ้างออมว่าประกันโรคร้ายแรงอะเมื่อก่อนนะคนจะคิดว่าโอกาสได้ใช้อะน้อยแต่ออมว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ประเด็นดีครับอย่างตอนนี้ซึ่ง PM 2.5 พุ่งสูงมากนะครับเนี่ยพูดไปก็คัดจมูกไปเนาะแล้วก็การบริโภคในยุคปัจจุบันที่กินกันหวานมากซึ่งเป็นผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวแน่ๆอยู่แล้ว
ไหนจะพวก processed food อีกเราก็กลายเป็นว่าเรากินสารก่อมะเร็งเข้าไปทุกวันอย่างเลี่ยงไม่ได้ถึงแม้จะรู้ทั้งรู้ก็ตามแต่
ใช่ครับก็คือปัจจัยเสี่ยงมันเยอะขึ้นมากๆเนาะแล้วก็มีโรคอุบัติใหม่เพิ่มขึ้นมากมายซึ่งประกันโรคร้ายแรงที่เรากำลังพูดถึงมันคือการโอนย้ายความเสี่ยงหรือช่วยลดผลกระทบทางการเงินให้กับผู้เอาประกันที่ทำประกันประเภทนี้ไว้ได้นะครับ
พี่หลุยคะแล้วประกันโรคร้ายแรงนี่มันทำงานยังไงคะ
โอเคก็โดยปกติแล้วนะครับบริษัทประกันเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโรคร้ายแรงระยะต้นถึงปานกลางกับระยะรุนแรง บางแบบประกันอาจจะจ่ายเฉพาะคุณต้องเป็นระยะรุนแรงเท่านั้นระยะต้นไม่จ่ายบางแบบประกันจ่ายทั้งระยะต้นและรุนแรงนะครับบางแบบประกันเจอระยะรุนแรงปุ๊บเป็นเจอจ่ายจบคือจบกันเงินก้อนออกมาล้าน2ล้าน สัญญานั้นจบนะครับแต่บางแบบประกันอาจจะเป็นเจอจ่ายไม่จบ เช่นสามารถจะจ่ายซ้ำอีกได้ทั้งในระยะต้นและระยะรุนแรงนะครับซึ่งก็มีให้เลือกในตลาดมากมายนะครับก็ต้องลองไปดู ยกตัวอย่างถ้าเราทำประกันโรคร้ายแรงไว้ทุน1ล้าน แล้วประกันตัวนี้มันบอกว่าถ้าเป็น โรคร้ายแรงระยะต้นเอาไปก่อน 40% ถ้าเป็นระยะรุนแรงเอาไปอีก <coughs> แต่ถ้าเป็นระยะรุนแรงเอาไปอีก 100% ก็หมายความว่า ถ้าคุณเจอมะเร็งระยะต้นเงินจะออกมาก่อน
400,000
โอเคซึ่ง 400,000 นี้พอได้มาเอาไปรักษาทำนู่นทำนี่ถ้าหายก็ดีไปแต่ถ้าไม่หายมันลุกลามมาเป็นระยะ 3-4 เงินก็จะออกมาอีก
1 ล้าน
อะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่แบบประกันเนาะ
พี่หลุยครับแล้วแบบนี้ประกันโรคร้ายแรงเขาว่ามันแพงขนาดนั้นเลยไหม
ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับเพราะมันก็ขึ้นอยู่กับอายุแล้วก็เพศเนาะประกันทั้งหลายเนี่ย เพียงแต่ว่าประกันโรคร้ายแรงเนี่ยในแง่ของการจ่ายเบี้ยเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น2ตระกูลเหมือนกันคือตระกูลแบบที่ จ่ายทิ้งเบี้ยต่ำแต่ว่าเบี้ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอายุนะครับซึ่งแบบนี้ราคามันก็เริ่มต้นที่ถ้าอายุไม่มากเนอะไม่เกิน30ราคาเริ่มต้นทุน1ล้านเนี่ยราคาเริ่มต้นแบบ 2-3 พันยังมีเลยแต่ถ้าเป็นแบบสะสมมูลค่าเบี้ยคงที่แน่นอนว่า มันสะสมมูลค่ามันไม่ได้เบี้ยจ่ายทิ้งอ่ะดังนั้นแล้ว ราคาที่จ่ายหรือเบี้ยที่จ่ายเนี่ยมันต้องมากกว่าอยู่แล้วนะครับเปรียบเทียบเหมือนประกันโรคแรงแบบแรกเป็นการเช่าคอนโด
อืม
เช่านี่มันถูกเนาะแต่แบบที่2มันคือแบบการ
อืม ผ่อน
ผ่อนใช่ไหมครับคือแพงกว่านะแต่สุดท้ายปลายทางแล้วเราเป็นเจ้าของ ก็ต้องเลือกเอาตามงบประมาณที่เรามีจริงๆพี่อยากสรุปแบบนี้ออมว่าสุดท้ายแล้วประกันโรคร้ายแรงเนี่ยมันคือประกันที่มีไว้เพื่อให้เรารับผิดชอบตัวเราเองคือเราเนี่ยมักจะคิดว่าไอ้โรคร้ายแรงที่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นเนี่ยมันเป็นความโชคร้ายของคนอื่นแต่บางทีเราก็ลืมไปว่าเราเองต่างหากที่เป็นคนอื่นของคนอื่นเหมือนกัน
อืม
หมายความว่า มันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นกับเรานะ แต่พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไอ้ประกันตัวนี้มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราไว้รับผิดชอบตัวเราเองอะแน่นอนว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเนาะเราจะเป็นภาระของคนที่เรารักไม่มากก็น้อยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อวันนั้นมาถึง เราได้เตรียมเงินหรือทรัพยากรไว้มากน้อยแค่ไหน การเป็นโรคร้ายแรงโดยไม่มีเงินสดไม่มีเงินก้อนเก็บไว้ในขณะที่รายได้ลดลงรายจ่ายมากขึ้นแล้วชีวิตจะดำเนินต่อไปยังไง ดังนั้นพี่เชื่อว่าไอ้ประกันโรคร้ายแรงเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการวางแผนรองรับวันร้ายๆของชีวิตคุณไม่จำเป็นต้องมีมันมากแบบ10ล้าน20ล้านหรอกแต่ล้าน2ล้าน3ล้านน่ะมันไม่ได้เกินความสามารถที่เราจะสามารถเตรียมไว้ได้อะ ประมาณนี้ครับ